ในตอนนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าสีของไก่เบรสนะครับจากแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศสนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับมีลักษณะสีขนอย่างไร จะยกตัวอย่างจากประเทศต้นกำเนิดนะครับและในแต่ละประเทศที่นำไก่เบรสเข้าไปเลี้ยงด้วยครับซึ่งไก่เบรสนะครับก็มีอยู่หลายสีนะครับเช่นสีขาวสีน้ำเงินนะครับวันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินอ่อนสีน้ำเงินเข้มเบรสสีเทาเบสสีดำนะครับ แล้วก็มีแบบ splash นะครับที่เป็นลายจุดทั่วตัวนะครับทีนี้มาดูลักษณะของไก่เบรสสีขาวนะครับว่าจริงๆนะครับว่าไก่เบรสสีขาวส่วนใหญ่นั้นนะครับจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับที่จะเป็นเมนหลักนะครับที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับในเว็บไซต์แต่ละประเทศนะครับจะเป็นประเทศฝรั่งเศสประเทศที่นำไก่เบรสจากฝรั่งเศสไปเลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม หลายปีมากแล้วหรือจะเป็นออสเตรเลียอเมริกานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างก็จะพูดคุยระหว่างเปิดให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะครับแน่นอนครับก่อนที่ผมจะพูดบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของไก่เบรสนะครับไม่ว่าจะเป็นสีที่ขานะครับว่ามีกี่โทนเป็นแบบไหนบ้างจะพยายามค่อยๆทำไปทีละจุดค่อยๆมาบอกเล่าจากประสบการณ์ของตัวผมเองและจากประสบการณ์ที่ได้ศึกษาข้อมูลและแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆเกษตรกรในต่างประเทศด้วยครับ มาเริ่มกันที่เมืองต้นกำเนิดกันเลยนะครับจัดของหนักกันเลยครับกับจอร์จบองนะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ของช่างภาพคนหนึ่งนะครับนี่คือเชฟจอร์จบองนะครับเป็นหนึ่งในเชฟผู้สร้างสรรค์ประวัติศาสตร์แห่งวงการอาหารฝรั่งเศสนะครับนี่คือไก่เบรสนะครับที่อยู่ในมือของเชฟนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นขนนะครับนี่คือไก่เบรสสีขาวนะครับไก่เบรสสีขาวเป็นปกติมากเลยนะครับที่จะมีสีแบบนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลสีทองแทรกเข้าไปนะครับจะเห็นได้ตรงลำคอใต้ปีกนะครับและจะมีสีดำนะครับแทรกเล็กๆอยู่นิดนึงนะครับตรงบริเวณน่องนะครับ นี่แหละครับอันนี้คือจากต้นตำรับที่เมืองฝรั่งเศสนะครับเชฟท่านนี้นะครับเป็นเชฟชาวฝรั่งเศสนะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับและเป็นทายาทรุ่นที่สี่ของครอบครัวนักทำอาหารนะครับคือเชฟระดับนี้นะครับหรือว่าบรรดามิชลินสตาร์นะครับเขาจะคัดเลือกนะครับเฟ้นหาวัตถุดิบเป็นอย่างมากแล้วต่อให้จะเป็นวัตถุดิบชนิดเดียวกันไก่สายพันธุ์เดียวกันเขาก็จะต้องเฟ้นหาคนที่พิถีพิถันในการเลี้ยงไก่และก็ต้องเลี้ยงไก่ออกมาได้ดีด้วยครับเขาถึงจะเลือกอันนี้คือปัจจัยหนึ่งนะครับในความคิดของผมนะครับคือเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดการมีวัตถุดิบที่ดีมีความสำคัญต่อเชฟมากครับหนึ่งในเมนูที่มีชื่อเสียงของเชฟจอร์จบองนะครับก็คือไก่เบสตุ๋นครีมนะครับซึ่งเป็นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณยายเมนูนี้มีความโดดเด่นที่การใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงและเทคนิคการปรุง ที่พิถีพิถันครับ มาดูตัวอย่างที่สองครับของบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งนะครับพาดหัวมาเลยนะครับว่าไก่ที่อร่อยที่สุดในประเทศฝรั่งเศส สังเกตดูที่สีนะครับ สีของไก่เบรสนะครับ ยิ่งอายุเยอะนะครับก็จะเห็นสีทอง บางตัวก็จะเป็นทองเคลือบขนทั้งหมดเลยนะครับ บางตัวก็จะเป็นทองหย่อมๆ จะมีสีดำเป็นจุดบ้าง สีดำเคลือบบ้าง หรือว่าเป็นสีขนสีดำโผล่แซมออกมาบ้าง คือในฝรั่งเศสนะครับ เป็นธรรมดาของไก่เบรสสีขาวนะครับ ยกเว้นตัวข้างหลังมาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ สัตว์ปีกหลังบ้านนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับผมจะค่อยๆเลื่อนลงไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไก่เบรสสีขาวนะครับ ก็จะมีทรงหางที่หลากหลายนะครับ ไว้ค่อยมาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพวาดนะครับ ในไก่เบรสสมัยก่อนแบบอนุรักษ์นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นลายจุดนะครับ หรือว่า splash นะครับ ลายจุดก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ไม่ใช่แบบนี้แบบเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นไก่เบรสสีดำ นี่ก็เป็นรูปวาดขึ้นมา ลงมาข้างล่างก็จะเป็นไก่เบรสสีขาวที่เขาเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เพื่อนๆก็จะเห็นไก่เบรสสีดำมีลักษณะประมาณไหนนะครับ แล้วก็ไก่เบรส splash ที่มีลายจุดมีลักษณะประมาณไหนที่เขาทำดีๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณที่สวยๆแบบนั้นนะครับ ลายจุดนะครับ มาฝั่งอเมริกานะครับวิลล็อกฟาร์มเนี่ยครับสีขนนะครับ ผมได้โชว์ด้านหางให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางทีลักษณะรูปหน้านะครับ ก็จะมีลักษณะต่างกัน แล้วแต่ว่าฟาร์มท่านไหน breed ออกมาแบบไหนเลือกลักษณะแบบไหนออกมาด้วยนะครับ คือมันมียีนสีทองนี้อยู่นะครับ แล้วบางทีบางครอบครัวนะครับ ก็จะมีเป็นตัวสีทองที่ไม่มีสีขาวเนี่ยหลุดหลุดออกมาเล็กน้อย ซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยเราสามารถพัฒนาและแก้ไขได้ ไปฝั่งประเทศออสเตรเลียนะครับ สื่อในซิดนีย์นะครับนี่ครับก็พาดหัวนะครับว่า ไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้มีแล้วนะครับที่ประเทศออสเตรเลียนี่ก็เป็นฟาร์มที่เขาทำนะครับ รู้สึกว่าจะเขียนว่าเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ทำในออสเตรเลีย เดี๋ยวมาดูนะครับไก่ของเขานะครับ นี่คือไก่เบรสสีขาวนะครับนี่ครับก็จะมีพวกสีทองนะครับเป็นปกตินะครับที่จะมีเคลือบขนบนไก่เบรสนะครับก็จะมีสีดำมีขนสีดำแซมบ้างนะครับ ยิ่งไก่ที่มีอายุเยอะก็จะเห็นชัดนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไก่เบรสสีขาวขออนุญาตไปเร็วสักหน่อยนะครับ อีกสักไม่กี่ตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับของอีกตัวอย่างกรณีนะครับ ก็จะมีเคลือบขนสีทอง มีสีดำแซมบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นรูปแบบ splash นะครับลายจุดนะครับที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่บางทีรูปแบบนี้ก็จะมีหลุดมาบ้างนะครับในไก่เบรสสีขาวนะครับสำหรับบางครอบครัวนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆที่ผมบรรยายไป ใน หลายๆตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ไปอีกตัวอย่างหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ มาดูตัวอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้ดูที่โทนสีที่ขานะครับ โทนสีที่ขานี่เป็นสีที่อ่อนมากครับ ไว้มีโอกาสต่อไปนะครับ จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องโทนสีขาของไก่เบรสนะครับ ซึ่งมีโทนสีที่หลากหลายมากนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เหมือนที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นนะครับ และตัวอย่างนี้ก็เช่นกันนะครับส่วนตัวอย่างสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของทรงของหางโครงสร้างนะครับ ถ้าคนเข้าใจ เรื่องการบรีดเพาะพันธุ์ไก่เนื้อนะครับ ก็จะเลือกลักษณะแบบอื่นแทนนะครับ ไว้ค่อยมาคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆคงได้เห็นตัวอย่างที่หลากหลายนะครับ ของไก่เบรสสีขาวนะครับ ที่จะมีโทนประมาณไหนแม้แต่เชฟดังๆอย่างมิชลินนะครับ ในเมืองฝรั่งเศสก็เป็นทำนองนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องเลือกฟาร์มที่น่าเชื่อถือสักหน่อยนะครับ ในการเลือกซื้อไก่เบรส ถ้ามาในบ้านเราแล้วถ้าเกิด ไปผสมกับพันธุ์อื่นแล้วก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ ว่าเป็นไก่เบรสหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็คนที่สัมผัสมาบ่อยๆก็จะทราบแล้วเราจะไม่ไปจบที่จานอาหารได้นะครับเชฟอาจจะไม่รับของเรานะครับ แต่จริงๆก็มีข้อสังเกตนะครับที่เรา สามารถรู้ได้นะครับ ในการวิเคราะห์โครงสร้างหากรับประทานบ่อยๆ มีประสบการณ์นะครับ ก็จะทราบนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ